รู้จักกูกันไหมครับ หรือจะเรียกว่าผีปอบแถวบ้านเรานี่แหละ กูคือมนุษย์ ที่โดนรังสีในปริมาณมาก จนทำให้เสียสติ ร่างกายเริ่มเน่าเปื่อย แล้วมันจะเข้าโจมตีมนุษย์ทุกคนที่เข้าใกล้ กูเป็นศัตรูที่จัดการไม่ได้ยาก แต่มันไวมาก แถมมีจำนวนที่เยอะ ถ้าเราโดนโจมตี เราก็จะติดรังสีไปด้วย วันนี้ผมเลยจะพาทุกคนไปทัวร์และไปกำจัดพวกกูด้วยกัน ผมพาพวกคุณเข้ามาตัวเมืองแถวนี้มีพวกกูเยอะ พวกมันหายไปไหนหมด โอ้ยเชี่ย เชี่ยเป็นฝูงเลย เยอะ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  หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อน อันตรายเลย ยิงขายิงขามัน ยิงขามัน สอยมาเลยพ่อบ้าน มีพ่อบ้านช่วย ไงฮะ ไม่เอ้ยอยู่ๆโผล่มาตกใจหมด เดี๋ยวเดี๋ยวพื้นที่นี้มีปืนเหรอ นี่มียิงหัวครับเดี๋ยวแล้วตัวหนึ่ง ยิงขา ยิงขาครับโอเคเคลียร์ ไม่ต้องยิงหัวครับยิงขาพอ คนตายวะไรเดอร์เหรอ ไรเดอร์จริงด้วย แม่งเจอศัตรู double ศัตรูอะ เข้ามาในโอ้โหเยอะเยอะเยี่ย เดี๋ยวมีหุ่นอยู่โอเคเดี๋ยวหาวิธีเปิดก่อนต้องเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์หัวครับยิงหัว
Work, but wouldn't want to leave the good stuff.
มีหุ่นอยู่เราต้องหาที่เปิดหุ่นก่อน เฮ้ยเยอะเยอะวะนั่นก็มี ต้องหาอะไรเปิดหุ่นก่อนครับ อย่าให้มันเนียนครับ โอเค เจอละ แป๊บนึงนะครับผมต้องการหุ่นมาช่วย หุ่นที่อยู่ในตู้ โอเค เจอละ ต้องใช้เวลาแฮกนิดนึงรอก่อนนะครับ โอเคเรามีหุ่นมาช่วยแล้ว ผมเปิดระบบทุกอย่างแล้วน่าจะเคลียร์พวกกูได้หมด เดี๋ยวตัวนะ ปืนพร้อม ขอฮิวตัวเองก่อนจะตายแล้ว แถวนี้ของเพียบเลย เราเคลียร์พื้นที่ ตอนนี้ไม่มีวะต้องไปที่เล็กที่น้อย มีหุ่นอยู่เรามีหุ่นป้องกันอยู่ตัวนี้
Work site has gone
มันจะปกป้องเรา
days without an incident.
ตายแล้ว อย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ ตัวที่มันนอนนี่อันตรายสุดเลยนะเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อย่าให้มันลุก นะเจอแล้วตัวหนึ่ง ยิงหัวเลยตอนมานอน ยิงหัวเลยลง อุ้ยเจอแล้วมันลุกมาแล้วลุกมาแล้ว นี่คุณรักษาความปลอดภัยจัดงานนี่
Prevailed.
ยิงหัวครับยิงหัว นอนอยู่ยิงหัวเช็คคือศพ อย่าปล่อยอย่าปล่อย พื้นที่เคลียร์ ไปนี่ล่ะเคลียร์ ระวังครับระวังระวัง เคลียร์ นี่นะเจอละนอนอยู่ยิงครับนอนอยู่ยิงเลย อุ้ยเชี่ยมาแล้ว อีกเป็นฝูงเลย ถอยก่อนถอยถอยถอย พ่อบ้านช่วยหน่อยพ่อบ้าน เอ้ยอย่างนั้นแหละทำการดี นี่ ยิงเลยมีพ่อบ้านแทงโอ้เชี่ยตัวอะไรวะอยู่ไหน ตรงนั้นพ่อบ้านแทงเขาหน่อยพ่อบ้าน เชี่ยเชี่ยเยอะเยอะเยอะ ยิงขายิงขา แทงเลยแทงแทง อุ้ยไวมาก ยิงขาครับยิงขา นี่ระวังหน่อยดิเพราะว่า
Apparently decided we were too much trouble.
อู้ ขี้มัน หุ่นอยู่นู่นไม่ช่วยกันเลยมาเยอะมาก ไม่หรอไม่มีหรอ ยิงหัวไม่ไว้ใจมึงเว้ย เฮ้ยลุกมาแล้วลุกมาแล้วมันลุกมาแล้วไปนู่นดิ ยิงขา ไฟไหม้ยิงขา ยิงขาเรียบร้อย เชี่ยเยอะเยอะเยอะ พื้นที่เคลียร์ เคลียร์ ไว้ใจไม่ได้ว่าตัวนี้ ไว้ใจไม่ได้ไปแล้วกู อู้ของเพียบ เดี๋ยวคนเหรอ
I dare say my senses are picking up quite the
ยิงหัว ตัว นู้นเหี้ยไวมากไวมากถอยถอยถอย เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยข้างหลัง ดูมันทำงาน นู้นนู้น
Attention.
<laughs> โดนจริงเลย นี่แหละข้อดีของมัน ดินใช่ไหมมึงเออเดี๋ยวมาอีกตัวมาอีกตัวสอยมาเลยสอยมาเลย
Citizen.
เรียบร้อย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวตัวเหรอตัวเหรอ
Commencing attack on hostile target.
ยิงมันยิงมัน
Situation
ต้องอย่างนั้นดี
Law and order has
เบื่อพอบ้านกูแม่งทำอะไรไม่เป็น
restored. Work site has gone 0 days.
ยิงหัวครับ อันนี้ก็ยิงเดี๋ยวนะ Minuteman นี่นะ ชิหายละ เสือกยิง Minuteman นะ อย่าไว้ใจ Minuteman นี่อุ้ยเชี่ยมาแล้ว ยิงขายิงขา ยิงขา นั่นมันคานมาแล้วลิงหัว นี่ด้วย ลิงหัว ป่าเอ้ยมันอยู่ตรง อะไรกันวะมีตัวกั้นเหรอฮะ ชุด Minuteman เลยนี่ว่า แม่งเอ้ย Minuteman มาตายตรงนี้วะ ไม่น่าเลย พื้นที่เคลียร์ เช็คพื้นที่ โอเค จัดการหมดแล้ว ไม่มีอะไร เราเคลียร์พื้นที่นี้จบแล้ว Minuteman มาตายตรงนี้เหรอ น่าเสียดายฮะ โอเคครับตรงนี้เราเคลียร์แล้ว ขอดูหน่อย โอเคซูเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มาร์เก็ตผมเคลียร์แล้วครับ ตอนนี้ของเพียบเลยเอาไปขายก่อน ยังมีพื้นที่อีกเยอะที่ผมยังไม่ได้เคลียร์แต่นี่คือตัวอย่างครับ พวก feral ghoul มันอันตรายมาก อย่าประมาทเด็ดขาด ดังนั้นผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับ ไปตามหาพ่อบ้านก่อนพ่อบ้านหายไปไหนเนี่ย ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์กดติดตาม บ๊ายบายขอบคุณครับ